สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่ผม MrSora Anime คนเดิมนะฮะ ก็สำหรับในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงความรู้สึกของผมนะครับ หลังจากที่ได้ดู mahoka ภาค 2 ตอนที่ 10 ไปแล้วนะ ก็ตอนที่ 10 นี้นะบอกเลยว่าเป็นตอนที่สนุกที่สุดเท่าที่ได้ดูมาแล้วในภาค 2 นะครับผม ก่อนจะไปดูนะ ฟังความรู้สึกของผมนะฮะอยากจะบอกว่าอนิเมะเรื่องนี้นะครับ มีดูถูกลิขสิทธิ์ที่ AIS Play นะครับผม แล้วก็ดูฟรีนะครับผมแบบไม่มีโฆษณาคั่นเลยนะฮะ แล้วก็ไม่ต้องมาบ่นนะครับผมว่าไอ้พวกที่ไปดูในของเถื่อนนะครับ คืออันนี้ผมไม่ได้แอนตี้นะ แต่ผมไปเจอมาจริงๆครับผม ไปดูในเว็บของเขานะครับ แล้วก็บอกว่าไปบ่นเขาว่าพี่ครับโฆษณามันเยอะเกินไปไหมประมาณนี้แบบไอ้เชี่ย คือของถูกลิขสิทธิ์ก็มีเว้ยแล้วก็ไม่ดูกัน แล้วไปบ่นในเว็บเถื่อนเว้ย ไปเว็บพวกซับเถื่อนนะฮะ คือก็ไม่เข้าใจไง ก็อยากจะให้มาดูถูกลิขสิทธิ์กันเรื่องไหนมันมีถูกก็ขอให้ดูถูกกัน โอเคเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ ก็สำหรับตอนที่ 10 นี้นะครับ บอกเลยว่าสนุกสุดเท่าที่ได้ดูมาแล้วในภาค 2 คือตอนตั้งแต่ตอนแรกอ่ะ คือมีอยู่ 2 ตอนเว้ย คือมีตอนที่ 1 กับตอนที่ 10 เนี่ย เท่าที่ดูมาเนี่ยคือสนุกสุดแล้ว คือตอนที่ 1 เนี่ยเราจะรู้สึกแบบว่า คือแบบมันเต็มอิ่มอะครับ เต็มอิ่มแบบเรารอคอยมานานเว้ยสำหรับภาค 2 ของเรื่องนี้เนี่ย mahoka เนี่ย คือเรารอคอยมานาน แล้วเราก็ได้ดูสักทีครับสำหรับภาค 2 มันก็เลยรู้สึกแบบว่าแบบอารมณ์มันพุ่งพล่านนะ แบบกราฟอะคิดสภาพกราฟตั้งแต่0ขึ้นไปหลักร้อยอะไรประมาณเนี้ยแหละครับ มันจะขึ้นไปเลยนะ ดิ่งขึ้นไป แต่หลังจากตอนที่2มาเนี่ยมันก็จะเริ่มลดหวบลดหวบลดหวบค่อยๆลดค่อยๆลดครับ คือแบบตั้งแต่ตอนที่2ครับผมจนไปถึงตอนที่ 7 ตอนที่ 8 เนี่ย คือผมแบบเริ่มหมดความสนใจแล้วเว้ยกับอนิเมะเรื่องนี้ของภาค 2 นะ คือมันแบบมันไม่อยากดูแล้วอ่ะ แต่ผมก็ต้องดูนะดูให้จบเพราะว่าผมรอคอยมานานผมก็อยากรู้ว่ามันจะจบดีหรือเปล่า ผมก็ดูมันตั้งโห10 ตอนได้อะนะตอนถึงล่าสุดเนี่ยคือดูมาจนถึงตอนที่ 9 ครับผมดูแบบเอียนอะแบบแบบไม่อยากดูแล้วอะจนมาถึงตอนที่ 10 ครับเมื่อคืนนี้เลยคือผมไปดูมาเมื่อคืนนี้เลยที่ AIS Play นั่นแหละดูแบบโอ้โคตรมันตั้งแต่วินาทีแรกจนวินาทีสุดท้ายโอ้สู้กันอย่างหนุกครับแบบสุดจริงเนื้อเรื่องสุดจริงตอนที่ 10 เนี่ยสุดจริงคือเหมือนแบบจากกราฟแรกๆครับผมเด้งขึ้นไปข้างบนครับจนลดลงมาเกือบต่ำสุดแล้วแล้วมันก็คงที่มาโดยตลอดครับผมอยู่ในระดับต่ำแบบคงที่จนมาถึงตอนที่ 10 เนี่ยคือแบบโอ้โหแบบกราฟคือขึ้นไปสูงมากอะแบบโอ้โหแบบวันนั้นคือแบบหลังจากที่ได้ดูตอนนี้นะมันเป็นประมาณตอนตี 2ครับผมนอนไม่หลับเลย คือแบบตาผมค้างอะแบบ คุณอาจจะเห็นว่าผมแบบเวอร์เกินไปหรือเปล่าคือผมแบบ ผมกำลังนอนแล้วอ่ะผมอยากกำลังจะนอนแล้วแต่ผมมาเจออันนี้ผมก็เลยขอดูก่อนละกันแบบเนื้อเรื่องมันน่าเบื่อไงครับเข้าใจไหมแบบผมดูมาน่าเบื่อมาโดยตลอดผมไม่คิดว่ามาตอนที่ 10 มันจะแบบว้าวขนาดนี้ไงผมก็เลยแบบนอนไม่หลับจากทั้งที่แบบจะมาขอแบบว่าขอความน่าเบื่อจากอนิเมะเรื่องนี้หน่อยนะแล้วก็ค่อยไปนอนนะที่ไหนได้โอ้โห ว้าวครับผมว้าวแบบมันช่างสุดยอดซะเหลือเกิน ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูตอนที่10นะครับหรือดองไว้อยู่นะก็ดองไว้ต่อไปครับผมเชื่อผมนะแล้วคุณจะได้รู้ซึ้งถึงความน่าเบื่อตั้งแต่ตอนที่3ช่วง2 3 4 5 6 7 8เนี่ยถึง9เลยเนี่ยคุณจะได้รู้ซึ้งนะว่ามันน่าเบื่อซะเหลือเกินนะก็สำหรับในคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะผมว่าความรู้สึกของผมเนี่ยแม่งโคตรจะตื่นเต้นเลยนะครับที่ได้ดูตอนที่10ของเรื่อง mahoka ภาค2เนี่ยกับตอนที่1ก็คือแบบโอ้อย่างที่ผมได้อธิบายไปครับว่าสุดๆจริงๆนะสำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละครับผมถ้าใครดูแล้วเป็นมายังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับส่วนใครที่ดองไว้แล้วก็
รอต่อไปแล้วกันนะ
ส่วนวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ